กลิ่นความเจริญมันชัดมาก โคตรมีความหวังอะนี่ขอพูดความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะ ไม่ไปลงเนื้อหาอะไรที่เป็นวิชาการนะครับ ความรู้สึกล้วนๆเลย ในมุมมองผม คือภาพวันนี้มันเหมือนได้เห็นความหวังของประเทศ มันจับต้องได้ขึ้นมา คือมันไม่ใช่การนักการเมืองที่ออกมาแซะกันมาเหน็บกัน หรือว่าเป็นการพูดเพื่อบัฟกันไปบัฟกันมานะครับ แต่มันคือภาพของแคนดิเดตที่ไม่ใช่นายกนะ คุณศุภจีนะครับ กับคุณไหมศิริกัญญา นะครับ สองท่านเนี่ยเอาความสามารถจริงๆอ่ะออกมาวางบนโต๊ะให้คนดูได้ตัดสิน แค่นี้ครับ การเมืองไทยมันถูกยกระดับขึ้นไปอีกเยอะเลย ภาพที่เห็นนะ จริงๆคือมันแบบ เหมือนคนสองคนน่ะที่อยู่คนละขั้วกันเนาะคนละพรรคกันเนาะแต่คนสองคนนี้มีเป้าหมายเดียวกัน คือ จะนำพาประเทศไปต่อยังไงในสถานการณ์อย่างนี้ มันดีอ่ะซึ่งภาพแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นในบ้านเราครับ คนที่สามารถ คุยเนื้อหาได้จริง ในทางเขาเรียกว่าทางการเมืองทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะฮะ คือคนคนนั้นต้องมีของจริงๆ แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะส่วนใหญ่นะ มักจะเป็นนักการเมืองนะครับที่ทำงานบริหารได้คือระดับนักการเมืองเขาบริหารงานได้อยู่แล้วนะครับเข้ามาดูแลกระทรวงแต่ละกระทรวงตามโควต้าพรรค ทั้งที่จริงๆไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นเลย แต่บริหารได้ไง บริหารได้บริหารให้มันครบวาระได้ไม่มีปัญหาแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นมันทำให้ประเทศเรามันวนอยู่ที่เดิมอันนี้มันเป็น big step จริงๆนะเป็นก้าวสำคัญเลย อันนี้ผมให้เครดิตพรรคประชาชนนะครับที่กล้าเล่นการเมืองแบบเปิดหน้า จะจับมือใครจะให้ใครดูแลกระทรวงไหนยังไงนะครับพูดให้เห็นตั้งแต่ต้นเอาจริงๆนะต่อให้ในอนาคตมีการปรับเปลี่ยนบ้างอ่ะ ผมก็เข้าใจได้นะ เข้าใจได้เพราะว่ามันก็ตามบริบทแหละแต่เชื่อว่าไม่มีใครแบบเปลี่ยนแกนตัวเองทั้งหมดหรอก แต่แค่ไอ้พรรคการเมืองหนึ่งพรรคมันกล้าที่เปิดแบบเนี้ย มันสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาละ พรรคอื่นตอนนี้คือมันนั่งเฉยไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังใช้รูปแบบการเมืองในแบบเดิมๆอยู่อ่ะมันจะดูล้าหลังไปเลยผมเปรียบเทียบง่ายๆเนาะแบบสาเข้าใจง่ายๆเนาะ สมมติว่ามันมีร้านอาหารอยู่3ร้านครับเปิดอยู่หน้าออฟฟิศเราเนี่ยนะ ไอ้3ร้านเนี้ยเปิดมานานแล้วครับขายราคาเดิมครับรสชาติเดิมบริการแบบเดิมครับ คือเพราะยังไงสุดท้ายคนก็ต้องเลือกกิน1ใน3เนี่ยร้านนี้แหละนะแต่อยู่ดีๆมันมีร้านที่4โผล่เข้ามา และมันทำในสิ่งที่ลูกค้าไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับข้าวรสชาติดีกว่านะครับราคาที่ถูกกว่านะครับเห็นขั้นตอนการปรุงอะไรอย่างเงี้ย3ร้านแรกครับ มันถูกเหมือนถูกบังคับให้ต้องปรับตัว ไม่ใช่เขาอาจจะไม่ได้อยากปรับนะจริงๆเขาอยู่จุดนั้นเขาสบายครับปีแล้วไม่อยากปรับนะครับแต่เขาต้องปรับเพราะไม่งั้นคนจะไม่ซื้อร้านเขาและผมก็ไม่ได้เชียร์ไอ้ร้านที่4ด้วย แต่ผมดีใจที่เห็นไอ้3ร้านเดิม เริ่มขยับตัวครับกลับมาที่คุณศุภจีนะครับหลังจากไปเรื่องข้าวแล้วคือ ของคุณศุภจีมันตอกย้ำให้เห็นว่าความสามารถไม่ได้อยู่ที่อายุนะครับ คนทุกๆเจนครับ X Z Y Baby Boomer หรือว่าใหม่กว่านี้ครับ ทุกเจนมีความสามารถมีของอยู่ครับ แค่ที่ผ่านมา คนกลุ่มที่มีของเนี่ยไม่ถูกหยิบขึ้นมาใช้ เพราะใช้งานแต่คนเดิมๆวนไป นะฮะ ครั้งนี้ผมก็ต้องยอมรับนะพรรคภูมิใจไทยกล้าตัดสินใจนำคนที่มีความสามารถนอกวงการการเมือง นะครับ เอามาทำงานจริงๆ สำหรับผมอันนี้เหมือนเป็นนิมิตหมายอันใหม่เลยที่จะยกระดับการเมืองไทยไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตาม ให้กล้าที่จะดึงคนใหม่ๆเข้ามาบ้าง ไม่ต้องเกรงใจกัน ไม่ต้องเกรงใจคนนี้อยู่มานานละ5 ปี 10 ปี คนนี้บ้านใหญ่บ้านเล็ก ดึงคนที่มีความสามารถในเฉพาะด้านมาดูแลด้านนั้นๆ อยากเห็นแบบนี้ แล้วแวบหนึ่งนะ ที่ผมเห็นคุณศุภจีนะ ผมแอบเห็นเงา คนคนหนึ่งขึ้นมานะครับ ด้วยบุคลิกที่ถ่อมตัวนะครับ ด้วยความสามารถที่มันเยอะนะฮะ จากสิ่งที่เขาทำมาเนาะ แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องความขัดแย้งนะครับ ก็คือมุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้านะฮะ แก้ไขปัญหาบ้านเมืองนะครับ ผมแอบเห็นภาพของคุณพิธานขึ้นมา คนที่เป็นบุคคลที่เป็นกระแส fever ในการเลือกตั้งรอบนั้นนะฮะ ถ้าวันหนึ่งคุณศุภจีแกตัดสินใจเล่นการเมืองจริงจังนะ แบบพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเป็นผู้นำนะ แบบคุณพิธานทำเนี่ย ผมบอกเลย พรรคอื่นเหนื่อยแน่ เพราะคนคนนี้ครับ คือคนที่คนรุ่นใหญ่ ยอมรับ และคนรุ่นใหม่ก็เชื่อมั่น คุณนะเห็นว่าประเทศเราเนี่ยควรเดินไปด้วยทีมที่มีความเก่งใกล้เคียงกัน หรือทีมที่มี DNA ใกล้เคียงกันเหมือนกัน หรือ สามารถเดินไปกับทีมที่มีคนเก่งที่โดดเด่นขึ้นมา แต่เก่งเฉพาะด้านนะ มาทำงานในด้านนั้นๆ เพื่อนๆคิดเห็นว่าไง?